อ่าพาเลยนะครับ ไรเมล็ดแถบ่ถ้ามีเม็ดนี่สาวเขียวบ่ได้ได้สาวเขียว อ่าบีบบีบบีบบ่ทันเสือ อ่าบ่ทันเสือบีบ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 หงายขึ้นพร้อมเดี๋ยวเม็ดตก อ่าสรุปมีหรือบ่มีเม็ด
บ่เสียดายเพิ่นติ
อ่าบ่เป็นหยังเฮาก็เอาไปกิน อ่าพาเลย ได้ล่ะ อ่า มีเม็ดบ่สาวเขียวโม่หรือเปล่า ครับเอาข้างบนไว้ตรงกลางเลยพี่น้องครับ ก็ตอนง่ายครับพี่น้องเฮ็ดได้คือเก่าล่ะ บ่าวโชคก็บ่แม่นการสอนหรอกครับ ก็ถ้าผู้ใดบ่เป็นก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ก็บ่แม่นคลิปสอนหรอกครับ เป็นคลิปประจำวันของบ่าวโชคนะครับบ่าวโชคเฮ็ดหยังแน่ แต่ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้ครับ บ่าวโชคก็เรียนรู้คือกันพี่น้องก็มาเรียนรู้นำกัน อันใดผิดอันใดถูกก็แนะนำบ่าวโชคได้ครับบ่าวโชคก็ยินดีให้ ยินดีรับฟังนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม
สวัสดีจ้า
อ่าครับมื้อนี้ก็ตอนแรกครับก็พาสาวเขียวมาเบิ่ง อ่าโรงเห็ดนะครับแล้วก็เบิ่ง อ่าเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ เป็นยังไงสาวเขียว เป็นตาลอดบ่เพิ่งปลูกได้สามมื้อเลยนะ เบิ่งแล้วก็น่าจะโอเคนะครับพี่น้องเบิ่งทรงก็นี่มีใบ มีใบเกิดอยู่ครับ
เราเบิ่งไปเรื่อยๆจ้า
เบิ่งไปเรื่อยๆเงาๆ อ่ะไป ครับมื้อนี้ก็ว่าจะมาตอน บักนาวให้แล้วนะครับตอนไว้มื้อเช้า ครับนี่ก็เป็นผักบุ้งที่ผมตัดไว้นะครับ คือแมงกินครับผมก็เลยตัด ตัดเราขึ้นมาไม่งามอยู่ครับนี่ครับใบบางไงเลยครับ อันนี้ครับถือว่างามเลยครับ นี่ครับ ห้อยที่ผมตัด ตัดเพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่ สวยอยู่ครับพอได้กินครับผม เดี๋ยวสาวเขียวยางไปเบิ่งลงเห็ดจักหน่อย แต่ตอนนี้ก็ ผ่านไปสามมือครับสามมือก็เสื้อเดิน อันนี้ครับโอ้ตัวนี้เดิน เข้าไปหลายเติบแล้ว อันนี้ครับพี่น้องด้านในก็เปิดแฟลชท้ายนะครับ ก็มือนี้ก็รู้สึกว่าเชือกก็จะเดินเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนี่ครับ อันนี้ครับเชือกขึ้นมาจากหน่อยแล้วครับพี่น้อง ผ่านไปสามมือครับ ครับบ่าวโชคบ่ได้เอาแบบที่เชือกเดินมาเต็มนะครับ อันนี้ครับวันนี้ก็มาเช็ค มาตรวจสอบเห็ดนะครับ อัปเดตครับ ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ครับก็คือมีความคืบหน้านะครับ ก็เชื่อก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว ก็จะไปตอนบางเน่านะครับบัดนี้ครับพี่น้อง ครับก็สำหรับอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ เดี๋ยวให้สาวเขียวเพิ่น ท่าไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง ไล่ท่าไปเรื่อยนะครับ จุ่มเลยเลือกๆจังหน่อย ครับตัวนี้ก็จะเป็นตุ่มตอนนะครับ พี่น้อง ตุ่มตอน แล้วก็จะมี ครับแล้วก็จะมีเสือกฟางนะครับ พี่น้องก็เอาไว้มัด กับอุปกรณ์กับบ่มีอย่างไรนะครับ ตุ่มตอนผมก็เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ถ้าหลายๆรถบ่ต้องประหยัดบ่ต้องว่าย่านว่ามันเบิดบ่เบิดดอกอ่าโอเคนั่นแหละ ถ้าบนล่างโอเค ข้างบนเด้นี่เด้ ครับเดี๋ยวให้สาวเขียวท่าเดี๋ยวผมก็จะทำการตอนพี่น้อง โมนี่สามอันนะครับ สามอันครับ ถ้าจะมาตอนช่วง แดดแดดกะ แดดนะครับพี่น้อง ก็เลยมาตอนค่ำๆครับ อากาศดีๆช่วงแรงๆครับ ครับในการตอนกะบ่ยากครับ อ่านี่ครับปาดเลย ครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับเนี่ย ใส่ตรงกลาง ครับใส่เวลาหน่อยนึงนะครับ เดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับพี่น้อง ก็โดนเติบครับ ทุกอย่างก็ต้องใส่เวลาครับผม หลังจากที่ ออกรากแล้วนะครับ ผมก็จะช่ำไว้นะครับช่ำไว้จนแบบแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลยครับผม ก็เอาไว้ตอนไว้ครับเป็นรายได้ครับผม ครับตอนไว้ขาย ก็คือผมเว้านะครับ ต้นพุ่นผมตอนไว้ยี่สิบกิ่งนะครับก็ขายเบิดแล้วนะครับ พี่น้องก็ คือผมบอกแล้วครับคือรายได้ของเฮาบ่ได้มื้อนี้แต่ว่าเฮาก็ได้มือทั้งหน้าคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็เป็นตาออกรากดีอยู่ครับสำหรับน้ำยาเร่งรากนะครับนี่ครับเอาตรงนี้ไว้ตรงกลางเลยพี่น้อง นี่ครับกดเข้าไป ระวังถุงจะเข้าไปปิดแผลนะครับ อันนี้ครับก็ประมาณนี้แหละครับนี่เรียบร้อยครับผม มัดเสือกเลยครับ ก็บ่ยากครับไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ มัดกะบ่แน่นเกินไปบ่รวมเกินไปนะครับ ตึงๆกะว่า อ่าตุ่มอยู่กับกิ่งได้นะครับ ตุ่มบ่เคลื่อนก็โอเคนะครับ อ่านี่ครับเรียบร้อย บ่ยากครับ ทุกอย่างเตรียมการมาแล้ว อ่านี่ครับ อ่าครับบอกกิ่งนี่ครับ ครับดึงถุงไว้ครับอย่าให้เขาไปปิดแผลนะครับ ดึงถุงไว้อ่าโอเคเรียบร้อย ก็ตอนไปเรื่อยๆครับพอดีละคำ ครับกฟังนี่ก็จะเป็นฟังที่บ่ค่อยได้มาดูแลเลยนะครับ เพิ่งให้น้ำได้อาทิตย์เดียวนะครับ แต่ว่าก็มีหน่วยอยู่ มีหน่วยบ่สาวเขียว โอ้มีมีครับนี่ครับโอ้เพียบเลยครับนี่ อ่านี่ครับ อันนี้คือบ่ได้ดูแลเด้อพี่น้องเด้อก็คือเพิ่งให้น้ำได้หนึ่งอาทิตย์นะครับที่ผ่านมากอะ อ่าปล่อยเลยนะครับปล่อยถิ่มเลยนะครับ เพิ่นก็ออกหน่วยให้ได้กินคือเก่านะครับ สำหรับบักเน่า พันทุนเก่านะครับนี่ครับ ก็นี่ก็ หน่วยก็อาจจะบ่ใหญ่นะครับเนื่องจากว่าบ่ได้ให้น้ำพี่น้อง แต่สำนีก็ใหญ่อยู่ครับนี่พอได้อยู่ สำนีบ่ทันได้พอเก็บเนาะเห็นบ่ ยังเขียวอยู่
แม่น
อ่านี่ครับต้นนี้ก็คือกันครับ เพิ่งให้น้ำคือกัน เพิ่งให้น้ำได้หนึ่งอาทิตย์ครับก็มีหน่วยให้ได้เก็บ อ่าครับผมเก็บเลยสาวเขียว นะครับหน่วยบักใหญ่เลยครับ อ่าช่วยพี่น้องให้เบิ้งนะ ครับหน่วยบักใหญ่เลยครับ อ่านี่ครับโอ้หน่วยบักใหญ่เลย
จ้ะ
<laughs> อ่าหน่วยใหญ่ใส่เบิ้งดู อ่านี่ครับหน่วยบักใหญ่เลย ต้นสุดท้ายก็ยังมีอีกครับพี่น้อง กะบ่ได้ดูแลคือเก่าแล้วครับ หกเจ็ดต้นนี่คือ บ่ได้ดูแลเลยครับ อันนี้ครับหน่วยกับมีนะครับ
ตอนเจ้ามาหอดที่แรกโลนถิ่มบอลเราได้หนิพี่โชค
อ่านี่ครับ
นี่เป็นไม้ประมาณหกเดือน
ตัวนี้ชุดสองนะครับตอนที่ผมมานี่คือเพิ่นล้นทิมไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ นี่คือชุดใหม่นะครับนี่ครับเพิ่นก็ออกมา แต่ชุดใหม่นี่บ่ได้ให้น้ำนะครับ เพิ่นก็ยังให้ผลผลิต คือเก่า อ่านี่ครับโอ้ทางนี้กิ่งงามครับเหมาะสำหรับการตอนเลยครับเนี่ย
พอดีต้นหนึงมันไม่น้ำเลยสิ
ต้นผลบ่มีน้ำครับ อ่านี่ครับโอ้ทางนี้กิ่ง กิ่งงามหลายครับ หนาตอนไว้นะครับ ครับนี่ก็ตัดหญ้า ก็เบิ้งก็เป็นตะเบิ้งกว่าเก่านะครับฟังนี่ ฟังนี่เป็นของน้องแม่โอปอนะครับ พี่น้อง
แม่น้องขอ
อ่าแม่น้องโอปอ ครับฟังนี่ก็จะเป็นที่ของอ่าแม่น้องโอปอนะครับ แบ่งให้เพื่อน แต่แบ่งเพื่อนก็ซื้อเอานะครับ พี่น้องเพื่อนก็ได้ซื้อเอา
ดูแลไว้ถามเพิ่น
อ่าดูแลไว้ให้เพื่อนซื้อๆนะครับ ก็สรุปแล้วเพื่อนก็ให้เอาบังเน่าไว้นะครับ ก็เลยต่อน้ำต่อน้ำเขามาใหม่นะครับ พี่น้อง ก็พอได้พอได้กินครับ อ่านี่ครับอู้หู นี่ไหม
แตกยอด
ป๊อดครับให้น้ำครับพี่น้องนี่ครับ ผมให้น้ำปุ๊บเพื่อนกัด แตก นี่ครับ แตกใบออกมาเพียบเลยนะครับ ครับถ้าแตกใบแบบนี้ก็ต้องออกดอกกันปะ
แม่นเจ้าใส่ขี้หมูเลยน่ะ
อ่า แมน
ออกงามบัดยัง
อ่านี่ครับ อ่าผมเพิ่งให้น้ำได้หนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ครับ นี่ครับแตกออกมางามเลยครับเนี่ย สวยงามเลยนี่ครับ อ่ารับรองเลยว่าเที่ยวนานี่ ผมว่าน่าจะดกนะครับ สำหรับบักเน่า อ่ะไป กับผ้าพี่ผ้าน้องไปเบิ้งไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืด ก็เดี๋ยวจะตอนต่ออีกสี่อันนะครับ นะครับต้นนี้สองต้นนี้ก็คือจะเป็นกิ่งตอนนะครับ พี่น้อง กิ่งตอนอย่างเดียวเลย อ่าสาวเขียวเอามีดมาพาพี่น้องเบิ้งดูอันที่เก็บมา เป็น อ่าไรเมล็ดแท้บ่ หรือว่าสาวเขียวโม่ <laughs> อ่านี่ครับพี่น้องอ่าพาเลยนะครับ ไรเมล็ดแท้บ่ถ้ามีเม็ดนี่สาวเขียวบ่ได้ได้สาวเขียว
จ้า
อ่าบีบบีบบีบบ่ทันเสือ อ่าบ่ทันเสือบีบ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 หงายขึ้นพร้อมเดี๋ยวเม็ดตก อ่าสรุปมีหรือบ่มีเม็ด
บ่มีจ้า
ฮะมีบ่
บ่มี
โอ้บ่มีตีเอาอีกข้างหนึงเม็ดอยู่ข้างหนึงหรือเปล่า เอาบีบบีบ โอ้ บ่มีเม็ดเด้อพี่น้องไร่เมล็ดแท้นะครับของแท้ครับ
แบบนี้จ้ะ บ่มีของแท้ทูนเกล้าไร้เมล็ด
อ่าครับผมก็เป็น น้ำหลายครับสำหรับพันธุ์นี้ ออกออกทั้งปีคือกันนะครับอยู่ที่การดูแลครับ ขนาดบ่ได้ดูแลก็ยังออกให้กินเนาะครับเนาะ อ่าหน่วยนี้ก็ อันนี้ก็เป็นลูกหลงนะครับ พี่น้อง บ่ทันได้พ่อเก็บดอกครับแต่ว่าจะพาให้เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับคือจังได้ก็ไล่เมล็ดแท้นะครับพี่น้องสำหรับ เอาเอาให้เอาให้ชัดเจนเลยพาดูนี่ อ่าต้นที่ตอนนี้ละ อ่าต้นต้นที่ตอนนี้ละเป็นยังไง
อ๋อ บ่เสียดายเพิ่นติ
อ่าบ่เป็นหยังเขาก็เอาไปกิน อ่าพาเลย ได้ล่ะ อ่า มีเม็ดบ่สาวเขียวโม่หรือเปล่า
บ่มีบ่มีจ้ะ
อ่าไหลเมล็ดของแท้พี่น้องของแท้เด้อ
ไร้เมล็ด
อ่านี่ครับพี่น้อง ไหลเมล็ดของแท้นะครับ อ่าต้นที่บ่าวโชคตอนนี้คือไหลเมล็ดแท้แน่นอนครับผม
แม่นทั้งหมดแหละจ้ะนี่พันเดียวกัน
อ่าแมนทั้งเบิดเลยครับพันเดียวกัน
แต่ของแต่ของพญาโชคจะมีสองต้น
อ่าครับ ฮะ
ของพญาโชคจะมีสองต้น
สามสามต้นน้อยๆครับแมน อ่าแมน อ่าครับผมกับสำหรับคลิปนี้ก็ สาวเขียวบ่าวโชคก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับบ่าวโชคเลยงานอีกสี่กิ่งครับก็จะตอนให้แล้วนะครับ พี่น้อง ก็เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าครับผม ตามืดแล้วครับพี่น้อง ครับเอาข้างบนไว้ตรงกลางเลยพี่น้องอ่านี่ครับ ก็ตอนง่ายครับพี่น้องเฮ็ดได้คือเก่าล่ะ บ่าวโชคก็บ่แม่นการสอนหรอกครับ ก็ถ้าผู้ใดบ่เป็นก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ก็บ่แม่นคลิปสอนหรอกครับ เป็นคลิปประจำวันของบ่าวโชคนะครับบ่าวโชคเฮ็ดหยังแน่ แต่ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้ครับ บ่าวโชคก็เรียนรู้คือกันพี่น้องก็มาเรียนรู้นำกัน อันใดผิดอันใดถูกก็แนะนำบ่าวโชคได้ครับบ่าวโชคก็ยินดีให้ ยินดีรับฟังนะครับ ครับไปพบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เรียบร้อย